เดี๋ยวมาขับให้ดูครับ เดี๋ยวมา test ระบบกันดูครับว่า รถตัดอ้อยแบบตัดลำตัวใหม่ของเราเนี่ย มันจะน่าใช้ไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูความคล่องตัวของเขากันก่อนเลยครับ นี่ครับ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ควบคุมง่ายดีครับ สะดวกดี นะครับ เราดูการเทอ้อยกันนะครับ นี่ control แช่ไว้เลยครับ เดี๋ยวมันจะเปิดของมันเอง มันจะปิดของมันเองครับ เนี่ยครับ แล้วก็เข้าสู่หน้างานใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวมาลองเดินระบบกันดูครับ ทั้งชุดเกลียว หัวตัดยอดที่ติดตั้งมาใหม่ แล้วก็ชุดลำเลียงครับ นะครับ เดินระบบลองดูนะครับ แล้วก็ลองขับเคลื่อนลองดู ความคล่องตัวก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้มีผลครับ หลังจากที่เดินเครื่องแล้วนะครับผม นะครับ ราคาก็น่าใช้มากครับ 1,660,000 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นแถมฟรีเทรลเลอร์ไว้สำหรับขนย้ายด้วยนะครับ น่าจะตอบโจทย์ชาวไร่ขนาดเล็กขนาดกลางดีครับ เก็บอ้อยลำน่าจะใช้ดีอะครับนี่ครับกับรถตัดอ้อยตัดลำวางกอง FM World ครับ น่าใช้อยู่นะครับ